สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพามาเฮ็ดน้ำพริกนรกปลาย่างกินกันนะคะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีนี่ค่ะ ปลาแห้งปลาขี้โกะนะคะ เอิ้นปลาขี้โกะ หมักพริกค่ะ อันนี้มันก็จะมี
พริกแห้ง
พริกเม็ดใหญ่กับพริกเม็ดเล็กนะคะรวมปนกัน
หรือพริกอันใหญ่
พริกอันใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
ถ้าใส่พริกเม็ดน้อยหลายมันสิเผ็ดนะคะเรามีพริกใหญ่ปนไปค่ะ
แม่เอา
อันนี้หอมเจียวค่ะ
แม่จะทำอะไรกินเหรอ
อันนี้กระเทียมเจียว แม่จะทำน้ำพริกลูก อันนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บจ้า
อ๋อ แล้วทำไม
น้ำมะขามเปียก
แม่ถึงต้องเอาปลามาด้วย
เกลือ กะปิจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ ก็แม่จะทำน้ำพริกใส่ปลาลูก มันเลยมีปลาครับ
อ๋อ
น้องก้าวเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ แม่ น้องก้าจะทำ
คั่วไปให้พริกเฮากรอบดีนะคะ เหลืองกรอบแล้วก็พักไว้ค่ะ เอาปลาลงไปทอดให้กรอบคือกันค่ะ เหลืองได้ที่แล้วก็เอาออกพักไว้ค่ะ ตั้งไฟแล้วใส่น้ำมะขามเปียกลงไปจ้า กะปิค่ะ กะปินี่ก็ใส่ก็เอาได้ค่ะ ว่าเฮาเอ็ดน้อยเอ็ดหลายค่ะ น้ำตาลจ้า เกลือค่ะ ใส่เนื้อปลาที่เราตำลงไปนะคะ ตามด้วยพริกจ้า เอาสีพัดไฟอ่อนไปนะคะ หอมค่ะ กระเทียมจ้า พัดไฟอ่อนไปให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ผัดไปให้เครื่องเข้ากันแล้วก็น้ำพริกเฮาแห้งดีนะคะ ก็แปลว่าใช้ได้ค่ะ น้ำพริกนรกปลาย่างง่ายๆจ้า เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเนาะค่ะ
10 วิ
เมนูน้ำพริกเฮ็ดกินง่ายๆกันแล้วเนาะค่ะเฮ็ดบ่ยากค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ